Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it.
สวัสดีครับผมตุ๊กศักดานะครับ ที่นี่อีกแล้วนะครับสายพิณรถมือ2สาขาสำนักงานใหญ่วังสมบูรณ์นะครับจะบอกว่าแอบกระซิบมีรถใหม่เข้ามาดูฮะ1ลำมาอีกแล้ว6คันสวยๆเลยตอน Yellow Cab นะครับมาในตระกูลอีซูกับโตโยต้านิสสันนะครับมาพร้อมหล่อๆแบบนี้เลยคิดดูดิว่า สภาพรถมาใหม่เข้าใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นไงคือแบบพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปติดตามราคาแล้วกันนะแฟนเพจหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะดูรถคันไหนนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทำรีวิวไว้ให้นะครับติดตามช่อง YouTube ของสายพิณรถมือ2นะครับแล้วก็เพจสายพิณรถมือ2ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกันไปนะกันเผื่อใครมองหารถมือ2คุณภาพดีๆต้องที่นี่ครับสายพิณรถมือ2ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากทักมาได้เลย inbox มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับจะมีเซลล์คอยให้คำตอบลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ลาเพียงนี้แหละไม่มีอะไรเลยนะครับแค่นี้จริงๆไปละไปฮะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours.